สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญกลมใบนี้เลยนะคะ เป็นแบบปิดหลังด้วยนะคะแล้วบอกเลยว่าใบนี้งานดีงานหนักเลยนะคะ ก็มีเฮียท่านนึงมาแบ่งปันให้หน้าตู้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามนะคะ ก็น่าจะผ่าน100กว่า EP มาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณเลยมากๆเลยนะคะก็ใบนี้นะคะก็เป็นแบบทรงหัวเต่านะคะ งานเนี่ยจะดูโบราณโบราณหน่อยแล้วงานดีเลย แกะลายดูนะคะ การแกะลายของเขาเนี่ยลึกสวยนะคะ นี่ คือเราคิดว่าแบบงานดีอะงานร้านน่าจะร้านแบบร้านดีเลยร้านเผลอๆจะเป็นร้านดังด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ว่าไม่มีตอกนะคะ แต่ดูงานดูแผ่นด้านหลังเขานะคะ ดูดิมันจะความเหมือนแบบ ความร้านดังนะคะ ความแบบทองแบบ ทองเน้นๆ แล้วสีทองจะแบบสุกๆอย่างเงี้ย ถึงแม้จะแบบใช้นานแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ เฮียแกบอกว่าเฮียใส่เหรียญทรงผนวดมานะคะ ในเหรียญทรงผนวดนะคะ ก็ เรียกได้ว่า แต่นอกจากเหรียญทรงผนวดก็ใส่เหรียญรุ่นอื่นได้เช่นกันนะคะ ก็ เป็นตลับเหรียญกลมแบบปิดหลังที่เป็นทรงที่เรียกว่าปิดหลังเนี่ยค่อนข้างหายากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะเห็นกันนะคะ ว่าตลับเหรียญกลมจะเป็นแบบเปิดหน้าหลัง แต่ใบนี้เป็นแบบปิดหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ปรับไฟให้มันเห็นชัดๆก่อน ต้องทะเลาะกับไฟทุกวัน ไม่ก็ไฟไม่ก็โฟกัสนะคะ <laughs> นี่ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย นี่ความ detail ดีใจของตลับนะคะ นี่ แล้วด้านข้างนะคะ ปิดสนิทนะคะ สวยงาม แล้วก็เป็นลาย นี้ เดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นลายกระหนกแบบนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็ดูความ detail ของเขานะคะ ก็เส้นด้านหลังเนี่ยเป็นลายขนานสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ความ unique คืออยู่ด้านหลังนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ภปร.อย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าใส่เหรียญทรงผนวดเนอะเขาก็จะเหมือนแต่ก่อนเขาก็เวลาสั่งทำตลับเนี่ยเขาก็อยากจะสามารถ customize ลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้ลายอะไรใส่สำหรับพระอะไรเนี่ยก็จะสามารถทำได้นะคะ ก็นี่สวยงามเลยนะคะ เป็นใบที่เรียกได้ว่า unique มากๆนะคะ แล้วเขาด้านหลังเนี่ยคือเขาขัดเงาใช่ไหมคะ ขัดเงาเนี่ยมันก็จะให้ feel ความวินเทจแล้วงานเนี่ยมันดูงานโบราณโบราณตึบๆอยู่แล้วนะคะ ทอง แล้วตั้งตรงตัวสัญลักษณ์เนี่ย เป็นการแบบใช้แบบจุดๆๆๆเส้นๆแบบนี้นะคะ ดูนี่และความละเอียดในตัวหนังสือนะคะ ในตัวหนังสือก็มีความแบบ เส้นๆๆๆๆทำเป็นจุดๆๆๆๆอย่างนี้นะคะ ให้เห็นถึง detail เลย นี่ตรงนี้ คือทำเป็นสัญลักษณ์ภปร.เลยนะคะ ก็ สวยงามดีเลยนะคะ แล้วด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนก นี่ ลายกระหนกสวยงาม แล้วห่วงนะคะ ก็ด้วยความที่เฮียเขาสะสมนะคะ ก็ห่วงก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสภาพมือสองที่ดี เพราะว่าเราเวลาซื้อมือสองเราประหยัดนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียค่าแรงค่าซีนะคะ เราก็จะได้แบบเนี่ย ถ้าสมมุติเราไปใส่เหรียญทรงผนวดเลย ก็เรียกว่าครบนะคะ เพราะว่าสวยงามเหมือน full option เวลาทำอะไรเราต้อง full option นะคะ แล้วนี่หรือจะเป็นเหรียญรุ่นอื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ นี่เลย มาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดกันดีกว่า เนี่ยคือหนูว่ามันแบบงานหนักมากอะแล้วมันแน่นมากนะคะ ปิดคือแน่นมาก ไม่ได้แน่นธรรมดานะคะ แน่น แล้วดูความหนาของขอบนะคะ ดูความหนาของขอบทอง ขอบตรงนี้นะคะ จะไม่ให้แน่นได้ยังไง ไม่ให้หนักเนี่ย เพราะตีแผ่นเนี่ย ความหนาของขอบของเขานะคะ ความหนาขอบต่างๆ คือหนามากแล้วหนักนะคะ หนักเลย เนี่ยพอเปิดปุ๊บ คือน้องเขาไอ้นี่ทันที แล้วมันยังไม่หลวมนะคะ บานพับไม่ได้หลวมนะคะ คือมันหนักทั้งด้านหน้าและบานหลังเลยนะคะ แล้วเรามาวัดกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะ ความกว้างนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่ 2.8 เซนนั่นเองนะคะ 2.8 เซน 2.8 เกือบ 2.9 เซนนะคะ ส่วนความสูงนะคะ ก็เป็นทรงหัวเต่าเนาะ ก็เพราะว่ามีหูเหรียญนี้ ก็จะอยู่ที่ 3.3 เซนนะคะ เดี๋ยวเวลาปิดนี่ มีเสียงกึบตามเคย เพราะงานแน่นงานดี ใบนี้งานดีเลยค่ะ แล้วก็ความกว้างของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 2.6 เซนนะคะ 2.6 2.7 เซน แล้วส่วนความนี่เท่ากันต้อง 2.7 เซนเท่ากันนะคะ ก็ใส่เหรียญทรงผนวดหรือความจริงแล้วเนี่ยเหรียญปิดตาพังพการก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ ก็ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ลองยางก็ได้นะคะ ลองยางขึ้นหน้าพลาสติกนะคะ ก็สามารถเอาเหรียญมาส่องจุดชี้จุดจ่ายตังค์ได้เช่นกันนะคะ ก็จะดีนะคะ เวลาสำหรับคนไหนที่ชอบแบบ เหมือนอยากศึกษาเหรียญไปด้วยก็ลองยางดีกว่านะคะ แล้วถ้าสมมติอยากจะห้อยแขวนอยากให้กันน้ำอะไรอย่างนี้ก็เลี่ยมกันน้ำนะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานนะคะ นี่ใบนี้สวยงานดีเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นงานหนักเพราะว่าหนัก 21.37 กรัมเลยนะคะสำหรับใบนี้เป็นแบบปิดหลังด้วย ตึบๆเลยอะหนาๆเลยแผ่นหนาๆก็ท่านไหนนะคะชอบถูกใจใบนี้นะคะ ติดต่อเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองพระรุ่นไหนนะคะ ทั้งมือ2แล้วก็อยากสั่งทำตลับทองมือ1นะคะ ก็ทักไลน์ SITK666 นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ก็เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวเลยนะคะ เพราะเราก็ยังรับซื้อตลับทองกรอบทองมือสองพระทองคำด้วยเช่นกันนะคะ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก่อนเข้าร้านมาเนี่ยก็โทรเช็คกับคินฐิติก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเผื่อว่าท่านไหนอยากมาเดินเยี่ยมชมร้านเนี่ยทางเราก็ยินดีบริการมากๆนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ใบนี้นี่บอกเลยว่า ใครที่ชอบงานหนักงานดีนะคะ แล้วตามหาตลับเหรียญกลมแบบปิดหลังแบบนี้อยู่เชียร์สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าสวยงามมากนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ